สวัสดีครับ วันนี้นะครับมามากินยำนะครับ ยำเส้นนะครับเส้นมีเอิ่ม เนื้อนะครับปูอัดนะครับ อย่างนะว่ามีตับมันบ่ มีบ่
No.
บ่
Now, can you pass me another plate?
มีผักนะครับ ถั่ว
Please.
ปลาดิชครับก็มีผักครับผลไม้นะครับ ครับองุ่นกล้วยครับแอปเปิ้ล
Mom, I need a plate.
Yes.
แล้วมีอะไรอะโวคาโด
Avocado.
โอเคครับ กินกันเลยเนาะ
อะโวคาโดหรืออะโวคาโด
Green one too.
เดี๋ยวสีเขียว
บ่เผ็ด
Mm-hmm.
อืม
เผ็ดอยู่บ่
เผ็ด
ใส่หมูสับน้อยเดียวนึง เส้น อืดใส่เส้นสามห่ออืด
No, there's the different one.
เต็มถาดเลย
กินเบิร์ดละหมดเนี่ย
<laughs> กินมาหมด คิดว่าเหลือตินัดกินเนาะ
โอ้ย นี่มาเบิร์ดออกมา เผ็ดปะเนี่ย มีอย่างนั้นนะ เนื้อปูอัดแค่นั้น
นี่ใส่หมูสับ
อ้าว
ปูอัด
แค่นั้น
อืม ใส่หมูยอหมูยอมแข็งแช่แข็ง
Why is it cold?
How many?
ออกจากตู้เย็น
Look!
อืม
There's many of them. Mm-mm.
เผ็ดเนาะ
Oh my god.
อืมอืม
Big one.
He is good.
This is what I'm talking about.
เป็ดเนาะ
เผ็ดน้ำหอม กินถึกหอม
โอ้ โดน อันนี้หน่อยไป อันนี้อันนี้นะ
งูกินหมดมัน <laughs> ถามปักใหญ่เลย วุ้นเส้นตาสายฝน เอ้ยแม่นบ่โอ้แม่นวุ้นเส้นตาสนต้นสน เหนียวเหนียว แซ่บแซ่บ เห็นบ่บอกเลย
Mm.
หมูสับน้อยเดียว เขือเทศ แรดิช
ใส่พริกจักหน่อย
บ่ได้นับ
หืม
ใส่พริกบ่ได้นับ
And look, it's open.
ที่มาม่าเผ็ดนั้นกินได้
Mm-hmm. Might need to move it hurts before um I eat it.
เป็ดครับ
But it's still not dead yet.
โอ้
How?
อาโวคาโด ถึงพักมัน อุ้ย
น้องบีบใส่ มันหวานเนาะหวานตัดกันกันน่ะสูตรแม่เจี๊ยบนะแม่เจี๊ยบพากินอะโวคาโดกับน้ำผึ้ง ซิมเบิงซิมเบิงใส่นี่ มันก็เป็นหวานหวาน
เปิดได้ป่ะ
อู้เอาซิมเบิง
อุ้ย
โอ้ยกระ ย่อยใส่อันมัน
Mom, is that honey?
เนี่ยฮะ
เอ้า
อืมมันหนาดเลย
You having
Don't get it on my table.
Yes, right already.
<laughs> Mum for <laughs> ใช่ปะ
อืม
เป็นไง
ก็มันหวาน
มาหมักกินกันนะ
อืมก็หวานเข้ากัน มันมันหวานหวานคือมัน
บ่
อืม
อ๋อ
จิ้มเบิ่งคือคือบักแตงกับอันนี้เลย
มันเป็นยัง ใจยังไหม
เนี่ยเอาสิเบิ่งเร็วๆโอ้ยย่อยน้ำผึ้งเดี๋ยวเนาะ
อืม
อืมมันมันหวานหวาน
เนี่ยน้ำผึ้งให้มันมันมัน
เอออะโวคาโดกับน้ำผึ้งสูตรเจี๊ยบจา by เยอรมันแซ่บอีหลีโอ้ยตายไปไม่ออก
Mom? Yeah. Here, Mom.
เห็นบ่
Mom, I finished it.
ติดใจเลย
ให้ตัดนะ
Mom.
เออนี่
Mm.
Yeah, you want try, Sunny?
No.
สอนหน่อยมั้ง
I just like honey. That's it.
อืม
Not healthy isn't it?
มาเด้อเจี๊ยบซิมแล้ว อะโวคาโดกับอันน้ำผึ้งแซ่บตัวละ
I send you honey like this.
อืม no no
อืมอืม
ซันนี่สดน้ำผึ้ง
No.
อืมแซ่บแซ่บอืม
I like honey with grapes.
บ้าตีซันนี่
Mm.
Try with that a little bit
No.
like her อืม
แม่
a little bit
ถ้าคือบางเข้ากับบาเพื่อนมากินเขาก็เอากระดูก
มากมันแซ่บเนาะอะโวคาโดก็มีประโยชน์
นั่นแหละสนิกินกับ grapes
อืม
มันโล่งไปอืมฮะ
น้ำผึ้งสิย่อยหรอก
ดู for you. It's a lot.
อืมอืมเหนียวน้ำผึ้ง
Yeah.
อ่ะ quick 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 before the honey gone.
อื ม
Oh.
Sorry?
Good.
What are you watching?
โอเค
ไปไหมเอาอีกป่ะไหม
อืมใส่อีกดิยังอีกหน่อยหนึ่งอยู่
อ่ะถึงสองหน่วยดิ
อืม จะไปสุกกันเลยเอาหน้าเลย
Yes, you are do the outro. Mm.
โอเคค่ะมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะบาย
Wait!
สวัสดีค่ะ
Why did you forgotten gas?
สวัสดีครับ